อันนี้เที่ยงสามสิบสองนาที แดดจะจ้าเที่ยงสามสิบสอง ไม่เมฆปั๊บไป อืม ก็สูงละมั้งสองพันเจ็ดสองพันแปดเลยรอบ เพิ่งก็วัดกันว่า เก้าจุดแปดโวลต์เอ้ยเก้าจุดแปดแอมป์ อันนี้แอมป์นี่เนี่ย นี่แดดจะจ้าเลยเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอีกนะ วัดก็สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบวัตต์ ลองวนดูป่ะสามสิบห้าจุดหกโวลต์ ก็ซ้ำนั่นตัว นี่เที่ยงสามสิบสองแดดจะจ้าเลย หาขี้ฟ้าปั๊บไปอยู่แบบ เดี๋ยวกลับวงวันไม่กันนะ รอบสองพันแปดร้อยรอบ แอมเก้าจุดแปดแอม วัตต์ สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบห้า สามร้อยสี่สิบห้าเอาทำนี่แหละเพียงเพียงจะจ้านี่ แดดก็มีขี้ฟ้าก็มี เอามาเบิ่ง น้ำมันไหลส่ำใด ที่เปิดท่อเดียว เปิดท่อเดียวเนี่ย เอาเบิ่งว่าไหลส่ำใด นี่แหละ แห้งบ่ค่อยก็ส่ำนี่แหละ เลื่อยใหม่ ตรงๆ หาเบิ่ง นี่คือแดดจ้าสุดเลย เที่ยงเที่ยงสามสิบสี่นาทีนี่แหละนี่ แห้งอยู่หรอวะเนาะ ก็ทีเติบอยู่แดดจะจ้าเอา นี่ทำนี่ละ เอาให้สดตรงๆไป อ่า ค่อยมาแห้งทำนี่ละ นี่ เอามาทำนี่ละนี่ ท่อนิ้วหนึ่งครับท่อนิ้วหนึ่ง ท่อนิ้วหนึ่ง นี่ทำนี่ละท่อนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวจะจ้าเที่ยงประมาณเที่ยงสามสิบห้านาที ขี้ฟ้าเนี่ยแต่ว่าก็แดดจ้าเที่ยขี้ฟ้าที่ร้อย นี่เบิ้งตอนแดดจะจ้าไว้ขี้ฟ้าบัง อ่านี่แหละ แห้งบ่แห้งก็จำนี่ละถือว่าแห้งสุดแล้วนี่นี่ แห้งสุดของบ่อนี่วันต่อไป ลงไป แปดท่อนแปดท่อน แปดที่สามสิบสองย้อนลงไปสามสิบสองเมตร เสมออีกเมตรหนึ่งเป็นสามสิบสามเมตรนี่ละ แผงเดียวหุ่นอยู่ทั้งหลังคาแผง แผงเดียวอยู่ทั้งหลังคา อ่าแผงเดียว เป็นซัมเมอร์สามร้อยวัตต์ ตัวน้อยบ่ถึงแรงเครื่องจ่อย บ่ถึงเครื่องแรงบ่ถึงเครื่องแรง <laughs> น้อยคักเอา แผงก็ดีจักแผงละสี่ อ่าสี่ร้อยก็สร้างหัวมันเถาะแผงแต่ว่ามันใส่สามร้อยเสมือนสามร้อยวัตต์ แผงเดียวแผงโมโนว่าซั่น เอา พอล้าง ขาอาบได้ตรงน้ำใส่ได้ปั่นเข้าถังได้อยู่ แต่ว่าไหลเบิดมื้ออยู่ มันเลิกโพดบ่จะสิลองโย่เบิ่งซะก่อน สิลองโย่เบิ่งเดี๋ยวจะจ่ายลองโย่ ให้มันเหลือจักเจ็ดท่อนหกท่อนมันสิแห้งบ่ อืม ท่อนิ้วหนึ่งส่ำนี้ล่ะ ท่อนิ้วหนึ่งส่ำนี้ล่ะแดดจ้าแล้ว ลงทุนไปสองหมื่นเจ็ดล่ะจอบัว หมื่นหนึ่งค่าท่ออีกพันหนึ่งเป็น หมื่นเอ็ด อันนี้หมื่นสี่กว่าซื้ออะไรอีกเป็นหมื่นห้า ให้ค่าสร้างก็อีก ก็รวมแล้วเป็นหมื่นหก หมื่นหกก็หมื่นเอ็ดเป็นสองหมื่นเจ็ดนี่ล่ะ พอเสียวน้ำใส่บ่อปลาไป ขึ้นแถวอ้อมเถียงอยู่พุ่นบ่อปลา พุ่น มันก็บ่พอสิเป็นน้ำตัวก็สิ เออรอฝนก็เอาซึมไป ทำได้ก็เอา เบิ่งเบิ่งวัดได้ดอกว่าแห้งบ่แห้งเพราะว่า อืมคันมันแห้งเบิ่งเบิ่งเกณฑ์นี่ คันมันพ้นนี่ก็แปลว่าแห้ง เออ เออมันมีไม้อยู่ เลื่อยไม้หรือบ่เลื่อยไม้อันนี้เลื่อยไม้แดดจ้าๆเลื่อยไม้ นี่เห็นบ่ แดดจ้าๆเลื่อยไม้ ค่อยบ่แห้งเบิ่งใส่ไม้เอามันมีกาเอาไม้เป็นเกณฑ์วัด เออนี่แดดจ้า ประมาณเที่ยงสี่สิบอยู่นี่ โอเคเนาะเออ เอาบัดนี้สิเบี่ยงเลยว่ะสิเบี่ยงไปครึ่ง เบี่ยงให้ไหลหนีครึ่งหนึ่ง ให้ไปหาฝั่งพุ่นครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเติมสองข้าง เอาบ่ได้เชื่อมบ่อใส่กัน ข้างนี้มันหลายอยู่ก็สิเบี่ยงค่อยๆจักหน่อย ให้ไปลงบ่อพุ่นเนาะ นี่เอาเบิ่งข้าง เออลง ว่าแม่นน้ำประปากุซุมมาโลดเว้ย เออนั่น จอดจอดอยู่จั่งซั้นล่ะนี่